จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราจะทำการคำนวณสูตรเดินบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศหกสามนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเดินบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับสูตรคำนวณเดินบนของเรานะคะ ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะ เอาหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักสิบล่างบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สี่สองครั้ง บวกหลักสิบครั้งที่สี่สองครั้งนะคะ บวกกับสองคงที่ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้น ไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวัง ขอให้มีสตินะคะ ก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าเดินบนของเราในวันนี้คำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะ หลักแสนนะคะเลขห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะ แปดบวกสองได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลขแปดและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขเจ็ด เจ็ดบวกสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสอง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกเก้า สี่สิบ สี่สิบบวกเก้า สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบบวกหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองได้สามสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะ เลขหนึ่งและเลขสามผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนออกเก้าสามแปด เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักแสนเลขแปด แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ สามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ด สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกเจ็ด สี่สิบหก สี่สิบหกบวกแปด ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกแปด ห้าสิบสี่บวกแปด หกสิบสอง หกสิบสองได้เลขเด่นสองนะคะ สองบวกสองได้สี่ สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสี่ผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยและหลักสิบบนสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหก ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสี่ สี่สิบสาม ยี่สิบเก้าบวกสี่ สามสิบสาม สามสิบสามบวกสี่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกศูนย์ เก้า ห้า สำหรับการคำนวณสูตรเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขเก้าผลออกสามตัวบนศูนย์ เก้า ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ เลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนสามตัวบนนะคะออกศูนย์ เก้า ห้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามสิบสอง สิบสองบวกหกสิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองได้หกสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้า หก เจ็ด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนห้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกห้า หก เจ็ด ห้างวดผ่านมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนเดินตรงเลยนะคะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกสี่ สิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกห้า สามสิบสาม สามสิบห้า สามสิบสามบวกห้า สามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปด สี่สิบหก สี่สิบหกบวกแปด ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะ สี่บวกสองได้หกสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้า หก เจ็ด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนเก้า หก เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกเก้า หก เจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบวกแปด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหก สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกห้า สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกห้า สี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกหก ห้าสิบ ห้าสิบบวกหก ห้าสิบหก ห้าสิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองได้แปดสำหรับผลออกนะคะรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมาสามตัวบนออกสอง ห้า แปด การคำนวณเลขเด่นเดินบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขแปดผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาเป็น เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสองห้าแปด สำหรับหกงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหกงวดที่ผ่านมาจะเดินตรงเลยนะคะหลักสิบบนนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้แต่สำหรับงวดนี้นะคะเลขเด่นของเราจะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเลยนะคะต่อไปนะคะต่อไปเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะจะเดินตรงมาหลักหน่วยหรือหลักสิบนะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะสูตรคำนวณเดินบนนะคะท่านผู้ชมเรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเราในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้จะเดินต่อหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะเพราะว่า สูตรคำนวณของเรานะคะหกงวดเจ็ดงวดที่ผ่านมาจะเดินมาในตำแหน่งของหลักสิบแต่ว่างวดสุดท้ายนี้คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะท่านผู้ชมกลับมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเลยนะคะส่วนงวดถัดมานะคะจะเดินต่อหรือไม่ไม่ว่าจะเดินมาในตำแหน่งของหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วย ขอให้เข้าอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม อย่าผิดพลาดไปก็แล้วกันขอให้เข้าอย่างเดียวสำหรับสามตำแหน่งนี้ จ้ะ ถึงว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งก็แล้วแต่ขอให้เข้าอย่างเดียวนะคะสำหรับการคำนวณของเรานะคะ สำหรับงวดถัดมานะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนเลขสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกแปด สิบสาม สิบสามบวกสาม สิบหก สิบหกบวกสอง สิบแปด สิบแปด บวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองได้แปดสำหรับผลออกนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรเดินบนของเราในวันนี้นะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะได้เลขหกและเลขแปดนะคะเลขหกและเลขแปดนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ